อ้าว เฮ้ย บ้ามาเนี่ยนี่อย่ามากดอะไรเงี้ย อย่ามาทำไมมันเล่นศูนย์วะ ไอ้มาบ้ามาเนี่ย What the fuck กูกำลังกดอะไรอยู่นะ อ้าว บ้ามาเนี่ย โง่เลยเฮีย โอ้ยอะไรวะเอาอีกแล้ว บักอีกอ่ะสมบัติเถอะ
ไม่น่าเล่นก็ไม่เคยเกมชื่อว่า Roblox นะ อยู่กับเกมสยองขวัญเราไปดูเกมมาไม่รู้เกมยังไม่รู้คือ เกมอะไรวะไม่รู้เลยมันก็ไม่เปิดเพลงกับวะเนี่ย เริ่มร้อนแล้วนะ เขาเกมอะไร ตกใจบ่อยเหี้ยเลย อ๋อ มาลามันยังไม่รู้เนี่ย อ๋อ อ๋อ โอเค เออ ผมเจอผมเจออะไรไม่รู้อะ ตอนใช้เหลียงเหลียงอะไรไม่รู้ ต้องคุณผมไปมั่วมาทั่วเลย จริงมะเนี่ย อ๋อ เอออะไร ไปเอามาไม่ได้วะ อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้ว เออ ปิดทางมันเนี่ย ทางออก สุดของวะ อ๋อ อุ้ย คืออะไรวะ โอ้ โอ้โอ้ เจอกุญแจเฉย เฮ้ย เฮ้ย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  What the อะไรวะ อะไรวะ ใครมาหอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย ทำไมเข้าไม่ได้วะ อืม What ไม่มี อันนี้ มีนอกประเตียงอย่างวะ โอ้ อุ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอะใครวะ อันแน่อันแน่ อ๋อทำไมเขาโอ้กูเชื่อหน่อย คืออะไรวะ เอาผ้าทำอะไรวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ เอาเอาผ้าทำอะไรวะ งง อ๋อ เหมือนจะห่มผ้าไหม
แค่นี้พอแล้วก็ชิ้นหน้าด้วยนะก็ยังกดแชร์กด subscribe นะกดชิ้นหน้าไปก่อนนะสวยละ โอ้ยอากาศร้อนมากเลย ร้อน ไปแล้วก็ชิ้นหน้าแล้วไปละ อากาศร้อนมาก มีกับสแกนว่ะ ไปละ คลิปน้อยโคตรบาย อากาศร้อนด้วยร้อน ไปละ